สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยนะคะ วันนี้จะมาทำขนมค่ะ วันนี้จะมาทำชีสเค้กนะคะ แล้วก็จะมีคุกกี้คุกกี้เราจะมาทุบก่อนนะคะ คุกกี้ทุบซะก่อนจ้า ทุบให้แหลกเลยนะคะ จะไปใช้เครื่องปั่นก็ได้นะ จะปั่นเอาก็ได้นะคะ ทุบซะก่อน แล้วก็ทำเนยละลายไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาคลุกกับเนยจ้า วันนี้จะทำชีสเค้กหน้ามะม่วง หน้าอันนี้เป็นซอสมะม่วงนะคะ สำหรับทำขนมเดี๋ยวเราจะมาทำทีหลังจ้ะ <coughs> ก็ชีสเค้กเนี่ยจะเป็นอะไรที่ง่าย แต่ว่ามันใช้เวลาแป๊บหนึ่งเพราะว่าเราต้องเอาไปแช่ตู้เย็นนะคะ เราต้องเอาไปแช่ตู้เย็น ทุบประมาณนี้ละ ทุบให้แหลกประมาณนี้ก่อนนะคะ จากนั้นเราก็มาผสมเนย เอามาผสมกับเนยนะคะ ผสมกับเนยที่เราทำละลายไว้แล้วนะคะ เนย ผสมกับเนยก่อนนะคะ เนยเนี่ยเราก็ทำละลายไว้แล้วนะคะ เราคลุกลงไปนะคะ เราอาจจะใช้ไม่หมดไม่เป็นไรนะคะ คลุกลงไปอาจจะใช้ไม่หมด เราต้องดูก่อนนะคะ พอดีเลยนะคะ พอดีเลยนะคะ คลุกลงไป คลุกเคล้าทุกอย่างแล้วเราก็ใส่ไปในตัวถ้วยหรือว่าจะเป็นถ้วยหรือจะเป็นถ้วยจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่เราสะดวกเอามาทำนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ จากนั้นเราก็ใส่แล้วก็จะใส่อันนี้กระปุกเป็นกระปุกแก้วนะคะ กระปุกกับเราก็จะใส่ลงไปอาจจะใส่ไม่หมดก็แล้วแต่นะคะกดลงไปนิดนึงกดลงไปนิดนึงเดี๋ยวไปเอาแก้วก่อน ไปเอาแก้วเล็กก่อนนะคะ แล้วก็จะใช้แบบนี้นะคะกดให้มันแน่นกดให้มันแน่นนะคะชอบหนาชอบบางก็แล้วแต่นะคะ ตามใจชอบเลยจ้าเรากดลงไป จากนั้นเราจะเอาไปแช่ตู้เย็นประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะคะ เอาไปแช่ตู้เย็นไว้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงก่อน ให้มันจับตัวให้มันจับตัวกันนะคะ ประมาณนี้นะคะ ทำให้มันชิดกันซะก่อนทำให้มันแน่น กดลงไปให้แน่นเลยนะคะ เดี๋ยว มาดูตามขั้นตอนเลยนะคะ ว่าทำยังไงนะคะ มันทำง่ายแต่มันเสียเวลาในการที่จะเอาไปแช่ตู้เย็นนะคะ โอเค จากนั้นเราเอาไปแช่ตู้เย็นได้เลยจ้า สักครึ่งชั่วโมงก็เย็นแล้วนะคะ ประมาณนี้จ้ะ เอาไปแช่ตู้เย็นไว้เลยนะคะ สักครึ่งชั่วโมงนะคะ จากนั้นเรามาทำตัวครีมเลยนะคะ เราจะใช้นมวัวนมจืดนะคะ นมไม่หวานนะคะ หรือว่าใครชอบนมหวานก็แล้วแต่นะคะ แล้วแต่ชอบเลยนะคะ เราจะใช้แค่1กล่องเท่านั้นนะคะ จากนั้นเราก็จะใช้นมข้นหวานสัก1กระป๋องหวานพอดีนะคะ หวานกำลังดี1กระป๋องอะ่ะ มันจะหวานความหวานจะพอดี มันไม่เหมือนหวานน้ำตาลนะคะ นมข้นหวานนะคะ มันจะไม่มีรสหวานมาก หวานแบบกลมกล่อมนะคะ เราจะใส่ลงไป จากนั้นเราก็เปิดไฟนะคะ เปิดไฟอ่อนๆ ไฟไม่แรงมากนะคะ ไฟไม่แรงมากก็คอยคน คน คนนะคะ คน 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 เราทำไม่เยอะเราก็ใส่น้อยหน่อยนะคะ ประมาณนี้นะคะ คนทุกอย่างให้ละลาย จากนั้นเราจะมาใส่แป้งข้าวโพดสักครึ่งของครึ่งถ้วยนะคะ คนก่อนนะคะ คนให้ละลายก่อน จากนั้นเรามาใส่แป้งข้าวโพดสักครึ่งของครึ่งถ้วยนะคะ ประมาณนี้นะคะ ครึ่งของครึ่งถ้วย ใส่ไปเลยนะคะ คนก่อนนะคะ คนซะก่อน คนให้ละลายซะก่อนนะคะ เดี๋ยวขอใช้อันนี้ก่อน อันนี้แน่นอนกว่านะคะ จะได้ละลาย โอเค คนซะก่อนนะคะ เราใส่แป้งลงไปตอนที่ยังไม่มันไม่ร้อนมาก ถ้าเกิดมันร้อนมากเนี่ย แป้งก็จะจับกันเป็นก้อนนะคะ เราใส่ประมาณเนี้ยกำลังดีแล้วเนี่ยทำให้แป้งละลายนะคะ ถ้าใส่ตอนร้อนเนี่ยมันจะจับกันเป็นก้อน จากนั้นเราก็จะมาใส่ตัวนี้ไปเลยนะคะ ครีมชีสนะคะ ครีมชีสสำหรับทำขนมนะคะ ครีมชีสใส่ลงไปสัก2กระปุก ใส่ลงไปสัก2กระปุกนะคะ 2กระปุกนี้ก็เหลือแล้วนะคะทำสูตรนี้ก็เหลือแล้วนะคะ อาจจะใช้ไม่หมด เพราะว่าเราทำน้อย ทำไม่เยอะ จากนั้นใส่กลิ่นวานิลาไปนิดนึงใส่สัก1ฝากลิ่นวานิลานะคะ1ฝาโอเค จากนั้นก็คนทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ คนให้ละลายเลย ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วก็พักไว้ให้เย็นก่อนนะคะ เดี๋ยวมาดูกัน ก็จะเริ่มเหนียวแบบนี้นะคะ ก็จะเริ่มเหนียวแบบนี้ทำให้เนียนก่อนคนให้เนียนคนให้ทุกอย่างละลาย มันก็จะเริ่มเหนียวหนืดแล้วนะคะ คนไปเรื่อยๆจ้ะ พักให้เย็นก่อนนะคะ ทำเสร็จก็พักให้เย็นก่อน คนคนคน โอเค ประมาณนี้กำลังพอดีแล้วนะคะเราก็จะปิดไฟแล้วก็พักให้เย็นก่อนนะคะ โอเคจ้า มาจากคุกกี้ของเราก็เริ่มแข็งตัวแล้วนะคะเราจะมาใส่ครีมลงไปจ้ะ ใส่ครีมตักครีมลงไปนะคะใส่ลงไปในนี้นะคะ ใส่ครีมลงไป จากนั้นพักให้เย็นก่อนแล้วค่อยเอาไปแช่ตู้เย็นก่อนนะคะ เดี๋ยวเราต้องเอาไปแช่ตู้เย็น ต้องเอาไปแช่ตู้เย็นก่อนนะคะพักให้เย็นก่อน ตอนนี้ยังร้อนอยู่เดี๋ยวเรามาทำหน้า ก็จะใช้เป็นมะม่วงนะคะซอสมะม่วง กับ แผ่นเจลาตินนะคะเดี๋ยวจะผสมกันแล้วก็ทำให้มันแข็งตัว แล้วก็เราอันนี้เราต้องเอาไปแช่ตู้เย็นซะก่อน แช่ตู้เย็นให้มันแข็งก่อนให้มันเย็นซะก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยมาทำซอสมะม่วงแล้วก็ราดหน้าลงไปนะคะ พอดีเลย เดี๋ยวเรามาทำซอสราดลงไปอีก เกลี่ยให้นั่นก่อนนะคะเกลี่ยให้นั่นก่อน พอดีพอดี เกลี่ยให้สวยก่อนนะคะ โอเคประมาณนี้แหละ เกลี่ยให้ทั่วก่อนเกลี่ยให้เสมอกันก่อน ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ พักให้เย็นก่อนแล้วทีนี้เราเอาไปแช่ตู้เย็นนะคะเอาไปแช่ตู้เย็นไว้ก่อนนะคะ พักให้เย็นก่อน แล้วก็จะใช้แผ่นเจลาตินนะคะ สักหนึ่งแผ่น ทีนี้ก็แช่น้ำไว้ก่อนนะคะแช่น้ำไว้แช่น้ำไว้ให้มันนิ่มซะก่อนนะคะเราก็จะใช้ซอสมะม่วงนะคะสำหรับราดหน้านะคะเดี๋ยวเราจะไปทำให้ร้อนแล้วก็ใส่แผ่นเจลาตินลงไปให้มันเอาเวลาใส่ราดแล้วมันจะได้จับตัวมันจะได้แข็งตัวนะคะเดี๋ยวมาดูกันจ้า มาจ้ะเรามาทำซอสกันเลยนะคะ ซอสมะม่วงใส่ซอสมะม่วงลงไปนะคะ อันนี้ซอสมะม่วงนี้ซื้อมาจากญี่ปุ่นนะคะ ไปเที่ยวญี่ปุ่นกลับมา ก็ซื้อของมาเยอะเลยจ้า ซื้อของมาทำกับข้าว ซื้อเครื่องในครัวแล้วก็ซื้อ มาทำขนม จากนั้นเปิดไฟอ่อนๆนะคะแล้วก็คนก่อน แผ่นเจลาตินแล้วก็แช่น้ำไว้ก่อนนะคะแผ่นเจลาตินนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปเลยจ้าโอเคนะคะ ก็จะหลังจากนั้นก็คนนะคะเดี๋ยวมันก็จะแข็งตัวนะคะ โอเคนะคะทำให้ร้อนก็ใช้ได้แล้วจ้ะ ทำให้ร้อนๆก็ใช้ได้แล้วก็พักให้เย็นก่อนนะคะ หลังจากทุกอย่างละลายดีแล้วก็พักให้เย็นก่อนจ้า มาจ้าหลังจากที่เราแช่ตู้เย็นมันก็จะจับตัวแข็งแล้วนะคะ ก็จะไม่แข็งมากนะคะยังมีความนุ่มอยู่นะคะจากนั้นเราจะมาใส่ ซอสตัวนี้นะคะเย็นแล้วนะคะ เย็นลงแล้วเราจะมาใส่ซอสมะม่วงลงไป ตอนนี้มันยังไม่แข็งนะคะ เราต้องเอาไปแช่ตู้เย็นซะก่อนมันจะได้แข็งตัวนะคะ ใส่ลงไป ประมาณนี้นะคะ ก็เป็นอันเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วจ้าจากนั้นก็เอาไปเข้าตู้เย็นเลยนะคะ เข้าตู้เย็น นี่จ้าวันนี้นำเสนอขนมง่ายๆนะคะชีสเค้กหน้ามะม่วงจ้าขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ